เป็นการล้างแอร์แบบไม่ต้องถอดคอนโซลนะครับตอนนี้ มีกล้องส่อง เพื่อนๆสนใจก็มาใช้บริการได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกไว้ให้ด้านท้ายนะเดี๋ยวจะบอกไว้ข้างล่าง นะครับว่า สถานที่นี้อยู่ตรงไหนนะครับ อย่างเขอะเลยนะเนี่ยฮะรถพวกเราในตรงฟงว่าเป็นทุกคันแน่ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการถอดกระจังออกมาเลยนะคอนโซลนะพี่ถอดยากมากนะ <laughs> ไอ้ถอดได้แต่ตอนจะใส่นี่ยากมากนี่ใช้วิธีนี้ดีกว่าครับทันสมัยดีนะครับ ครับ
เออแต่ว่าถ้าเกิดประมาณเนี้ยโอ้โห
มันครอบครัวกระทัดรัดดีนะ
เออใช่ใช่
ไอ้ค่าแบบนี้สงสัยเป็นมาตั้งแต่ตอนที่ผมซื้อมือสองแล้วนะพี่นะ
อืม
เราก็ไม่เจ้าของเดิมก็คงจะไม่ค่อยได้นั่นนะเป็นผู้หญิงเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อผู้หญิงด้วย
ผู้หญิงขับครับ
อ๋อผู้หญิงเออซื้อรถตู้อย่างเงี้ยนะ
ครับ ตอนที่ผมซื้อมาครั้งแรกอะเขาบอกว่าไงรู้ป่ะ พี่อย่าขับไปไกลนะผมนึกในใจหามอเตอร์ไซค์เรายังไป101 7ย่านน้ำใช่ไหม
อืม
ทำไมรถอย่างนี้ไม่ให้เราไปนะ
ครับ
เพราะเขาเป็นผู้หญิงเขากลัวนะ พอผมซื้อไปวันแรกใช่ไหมครับอีกอาทิตย์หนึ่งผมไปเกาะช้างเลย
อ๋อ
<laughs> เสร็จแล้ว กลับมาปุ๊บอีกไม่กี่วันไปภูทับเบิกเลย
เขาบอกเขาน่าจะกลัวเครื่องยนต์
ไปเขาค้อไปแล้วไม่เห็นไม่เป็นไรเลย
เขาน่าจะกลัวเครื่องยนต์มันร้อน
<laughs> ใช่ใช่เขาคงกลัวแล้วเขาบอกว่ามันเป็นรถเล็กเขาบอกมันเป็นรถเล็กครับ
แต่ว่า เห็นเขา อ่าไม่เขาก็บางคนเขาบอกไอ้ตัวตรงโฟงกระบะนะ ไอ้ฝาสูบโก่งอะไรพวกเนี้ยเป็นเยอะเลย
ใช่ฮะใช่ฮะใช่ครับ
แล้วก็
ใช่เลย
ไอ้ช่างเขาแนะนำบอกว่าอ๋อรถมันไม่ได้ทำมาให้มันอะไรนะใช้งานหนัก
ใช่ใช่แต่จริงๆมันก็เครื่องมันดีอยู่แต่ว่า แหมมันอายุมานานแล้วใช่ไหมครับอายุของตรงฟงมันน่าจะเป็น10 ปีแล้วนะ
ครับพี่
มันยังไงมันก็ต้องมีอะนะโก่งโก่งว่างอะไรบ้างอย่างเงี้ยผมว่ามันต้องมีอ่ะ